ไล่รับของนางเอกอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง ซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาของคุณแม่บานเย็นลาบแก่นเมื่อนี้เอามาอยู่35ทาง
และอีกคันนะครับปน633 มหาสารคามนะครับ ขยับรถด้วยนะครับ 633 5760 นะครับ ขยับรถให้ด้วยนะครับ ด่วนเลยนะครับ
ทาต่อไปนี้ที่พี่น้องที่เห็นอยู่นี่คือทาบ่ายทักทายพี่น้อง การบ่ายนี่ก็เป็นการธรรมดาพี่น้องบ่ายข้างหลังแล้วก็ใช้สะพานโค้งสะพานกระสิโค้งลงโค้งลง นี่คือความสามารถของพี่น้อง โอ้ยมาเปิดทางเปิดเนี่ยแต่ผีมาสีก้ามเมื่อละ ต่อไปนี้คือการ ทารับ น้องของแอมถวายพรเอานี่ถวายพรกันนะ สวดสวดพี่น้องสวดสวด ผู้ใด
สาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างเป็นทางการได้2 เดือนกว่าๆค่ะ ก็ตอนนี้ก็ปิดฤดูกาลนะคะ พี่น้องคะฤดูกาลหน้าค่ะ พี่น้องสิได้เห็นบทบาทการแสดง ทารุ่นนะคะ เพราะว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอน
รุ่นว่าสิ ได้รับบทเป็นอีหยัง
ค่ะก็ขอบคุณขอบคุณค่ะก่อนอื่นต้องขอบพระคุณบอสโจซอนุชนะคะแล้วก็คุณยาสุภาพรวมถึงคณะผู้บริหารทุกท่านค่ะที่ให้โอกาสถือว่ามอบโอกาสอันยิ่งใหญ่นี้ให้กับน้องอ๋อมแอม มอบโอกาสนี้ได้พิสูจน์ว่าหนูจะสามารถทำหน้าที่ตรงนี้ได้สมบูรณ์แบบหรือไม่ค่ะ ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องนะคะน้องอ๋อมแอมก็เป็นสาวอุบลราชธานีแมนจ้า
สาวอุบล ร้องเพลงทางอุบลเป็นบ่
ก็ร้องได้แล้วเนาะ
ผู้จักว่าเนี่ยล่ะให้ยายฟังเนี่ย
ได้ค่ะ มีคนอุบลอยู่บ่ค่ะอยู่นี่
นี่เยอะ
เอาขอเสียงคนอุบลเนี่ยจ้า อ๋อพี่น้องอุบลก็มา เสียงทวงสัญญาที่ดังแว่วมา จากสาย